สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันที่ 18 สิงหานี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยเรื่องวิทยาศาสตร์กันนะคะ เราจะมาทราบถึงความสำคัญของแม่เหล็ก แม่เหล็กมีความสำคัญอย่างไรนะคะ แม่เหล็กคือคุณสมบัติเฉพาะตัวสามารถดูดเหล็กโลหะบางชนิดได้ เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การคัดแยกโลหะ การประดิษฐ์กระดิ่งไฟฟ้านะคะ คุณนกจะมีลิงก์ด้านล่างให้นักเรียนดูภาพประกอบเกี่ยวกับความสำคัญของแม่เหล็กนะคะ นักเรียนอย่าลืมเปิดดูนะคะ การบ้านวันนี้ที่คุณนกจะให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆดูสังเกตพยัญชนะและรูปภาพนะคะ วันนี้คุณนกจะให้เด็กๆช่วยโยงพยัญชนะไปหารูปภาพ พยัญชนะที่คุณนกจะให้นะคะ วันนี้คือ ในสมุดเล่มนี้นะคะ ในสมุดเด็กๆเปิดสมุดเลยมา เด็กๆจะเจอรูปภาพคอระฆังดูนะคะ งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง และกลับมาดูด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเจอรูปภาพช้าง รูปภาพซอโซ่ รูปภาพคอระฆัง รูปภาพงองู และรูปภาพจอจาน ให้เด็กๆสังเกตนะคะ หนูเขียนพยัญชนะนะคะ เขียนพยัญชนะรูปภาพพยัญชนะคอระฆัง โยงไปหารูปภาพคอระฆัง ดูด้านล่างต่อไป พยัญชนะงองู หนูก็โยงไปหารูปภาพงองู ต่อไปนะคะ พยัญชนะจอจาน หนูก็โยงไปหารูปภาพจาน ต่อไปพยัญชนะตัวต่อไปคือพยัญชนะชอชิง หนูโยงไปหาชอชิง ตัวสุดท้ายนะคะ พยัญชนะชอช้าง หนูก็โยงไปหารูปภาพช้างนะคะ หนูอย่าลืมเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ พยัญชนะทุกตัวหนูต้องม้วนหัวก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ระบายสีให้คุณนกด้วยนะคะหนูมาดูหน้าต่อไปนะคะ พยัญชนะตัวต่อไปที่คุณนกจะให้คือ การโยงภาพเหมือนกันค่ะ พยัญชนะแรกคือซอโซ่ ชอเชย ยอหญิง ชอชฎา ตอบันตักเรามาดูด้านซ้ายมือ รูปภาพตอบันตัก รูปภาพชอชฎา รูปภาพซอโซ่ รูปภาพชอเชย รูปภาพยอหญิง หนูเขียนพยัญชนะก่อนนะคะ อันดับแรก พยัญชนะทุกตัวอย่าลืมม้วนหัวก่อนนะคะ ม้วนหัวให้ถูกนะคะมีบางคนยังม้วนหัวไม่ถูกต้อง หนูกลับไปแก้ไขด้วยนะคะหนูจุดตรงพยัญชนะซอโซ่ หนูโยงไปหารูปภาพซอโซ่ หนูจุดต่อไปไปพยัญชนะชอเชย หนูโยงไปหารูปภาพชอเชย ตัวต่อไปพยัญชนะยอหญิง หนูโยงไปหารูปภาพยอหญิง ต่อไปพยัญชนะชอชฎา หนูก็โยงไปหารูปภาพชอชฎา ต่อไปตัวสุดท้ายของเรารูปภาพตอบันตัก หนูก็โยงไปหารูปภาพตอบันตัก อย่าลืมระบายสีให้คุณนกด้วยนะคะ ทั้งสองกิจกรรมเลย และที่สำคัญ ให้ผู้ปกครองตรวจดูความเรียบร้อยการม้วนหัวถูกต้องหรือเปล่านะคะ ตัวสุดท้ายวิชาต่อไปคือวิชาคณิตศาสตร์คุณนกมีรูปภาพ เด็กๆหันมาดูหน้าต่อไปนะคะ นกมีรูปภาพตัวตลกแสนน่ารักหนูนับพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เท่ากับจำนวนเลข 8 หนูระบายสีให้สวยนะคะ และเขียนเลข 8 ม้วนหัวให้ถูกต้องด้วยนะคะ คุณลูกขา คุณนกมีลิงก์ด้านล่างเป็นภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษให้เด็กๆ ได้เกิดการเรียนรู้นะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณนกย้ำเสมอว่าไปทำกิจกรรมหรือไปธุระกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆ อย่าลืมใส่แมสทุกครั้งนะคะ ล้างมือบ่อยๆ หรือล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกนอกบ้านนะคะ เล่นอยู่ในบ้านนะคะทำงานให้เรียบร้อย อย่าลืมดูลิงก์ด้านล่างที่คุณนกกำหนดไว้ด้วยนะคะ คุณลูกวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ